แค่ชื่นชมอาหารไทยบอกว่ามันราคาถูก ก็หาว่าอวยไทยเป็นลาวลืมสาด เจอคอมเมนต์นี้แล้ว โอ้โห คิดได้ยังไง
ไปทำงานในไทยฉลาดขึ้น โอ๊ย อีตนพ่อกับแม่เจ้าเด้อีหลา งัวลืมตีน เอ้ย ถูกอิหยังปั่นป่วนนะทุกคน ดูถูกประเทศตัวเองบ่อนใดนั่นเองนะคะทุกคน มื้อนี้สิมาขอเว้าเนาะ สวัสดีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศเด้อจ้ะ ทุกคนได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบ จักจั่งใดนะ บอกบ่ถูกเนาะ คือแบบว่า แพรวาอั่นกะเฮ็ดคลิปเนาะ เกี่ยวกับที่แบบว่าไปตลาดนะทุกคน แล้วก็เบิ่งให้เบิ่งอาหารการกินเนาะ ว่ามันหลายนะทุกคน ว่ามันหลายขนาดใด แล้วมันก็ถูกขนาดใดเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการที่แบบว่า เออ เฮารู้แจ้งเห็นจริงในบางสิ่งบางอย่างนะทุกคนเนาะ ก็มาคอมเมนต์ด่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็เลยมันเกิดความรู้สึกแบบว่า อยากให้มองในความเป็นจริงเนาะทุกคน บ่แม่นสิเอะอะอิหยังก็คอมเมนต์ด่า เอะอะอิหยังก็อันนี้ เบิ่งสถานการณ์บ้านเราแหน่ อย่างเช่นเนาะทุกคน ยกตัวอย่างเนาะ ข้าวยากหมากแพง ของก็แพง ค่าแรงก็ถูก มันก็คือเรื่องจริงที่เราเห็น ณ ปัจจุบัน และสิ่งสำคัญที่แพรวาเล่าไปเรื่องเกี่ยวกับงัวหายทุกคน อันนั้นมันก็หายจริงๆ มื้อเว็นนี้แพรวาก็โทรไปถามทางบ้าน พ่อก็บอกว่าบ่เห็น โซถิ่มแล้วลูกเอ้ย คือถิ่มแล้วคือเมื่อยหาเลยทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเวียกอื่นต้องเฮ็ดเนาะ ก็คือต้องดำไร่ดำนาเนาะ ช่วงลงไร่ลงนา แล้วก็เลยแบบเมื่อยหา ก็คือเซาหาหยุดหาแหละทุกคน ก็คือปล่อยมันไป ก็คือถิ่มเลย โซถิ่มเนาะ ในเงินราคาหกเจ็ดล้านทุกคน ก็คือถิ่ม ก็คือบ่ได้เห็น และมันบ่แม่นแค่ลักงัวลักควายกันนะนะทุกมื้อนี้ แม้แต่หม้อแหกแต่กระโปะที่เอาไว้อยู่ในเถียงนะทุกคน หม้อแกงหรือว่าหม้ออิหยังครก ครกสากนี่ที่เอาไว้อยู่ในเถียงเนี่ย เถียงไร่เถียงนาเนี่ย ถ้าบ่มีคนเบิ่งนี่ยังไปลักเอาได้เด้อ สิบอกให้ อันนี้คือเว้าเรื่องจริง ยังสิมาเว้าว่าพอเห็นคนที่ว่าแรงงานมาเฮ็ดอยู่ฝั่งไทยแล้วสิหาว่าอวย งัวลืมตีนจั่งใดนะทุกคน แค่แจ้งข่าวให้รู้ซื่อๆ งัวข้อยบ่ได้ลืมตีน งัวข้อยมันหาย <laughs> เจ้าเข้าใจไหมนะทุกคน โอ้ย อารมณ์ขึ้นนะพี่น้อง เว้าแล้วก็คันหัวนะบาดนี้ <laughs> คือแบบจักสิเว้าจั่งใดเนาะ จั่งซี้เขาว่าแหม คือแบบ คือเฮาเล่าข่าวสารในความเป็นจริง ณ ปัจจุบันนี้บ่แม่นแค่งัวหายนะทุกคน บ่ได้ลักงัวกันนะ ลักแม้กระทั่งเด็กน้อย จั่งว่าเว้าเนาะ บอกว่า เออ เบิ่งนี่เด้อลูกหลานเนาะที่ไปโรงหำโรงเรียนทุกคนหรือว่าเด็กน้อยเด็กเล็กที่ย่างไปตามถนนหนทางแม่นบ่คือถูกตั๋วถูกออยออยเอาว่าสิเออพาไปซื้อขนมจังจั่งซี้กี่น้อยล่ะไปนำอ้ายบ่ไปนำอันนั้นบ่อ้ายสิพาไปซื้อขนมอยู่ในในในหมู่บ้านเนี่ยบ่ซั้นมันก็ตั๋วหลายวิธีทุกคนบางครั้งมันก็บอกว่าเอออ่าพาอ้ายไปซื้อขนมแหน่นะกี้เอออ้ายสิจ้างเงินจั่งซั้นซี้คือเด็กน้อยบ้านนอกอะทุกคนมันบ่ค่อยได้กินขนมมันบ่ค่อยได้เงินเว้าง่ายๆซะแล้วพอตูถูกตั๋วถูกยั่วแล้วก็ไปอันนี้คือเตือนด้วยความระวังอย่างเช่นที่แพรวาเตือนว่าระวังเด้อเขาลักงัวลักควายนะทุกคนก็ว่าหาว่ามาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยฉลาดขึ้นบ่ฉลาดขึ้นจั่งใดเทคโนโลยีปัจจุบันนี่มันฮอดไสแล้วทุกคนคนที่มาคอมเมนต์ด่าแล้วแพรวาแบบเหลือใจเอาอิหยังเฮ็ดใจนะทุกคนได้กินข้าวกินพริกกินเกลือกินแป้งนัวปลาแดกหรือบ่คันได้กินก็ให้พินิจพิจารณาลงแหน่ทุกคนให้คิดเบิ่งดีๆแหน่ อย่างนี้นะทุกคนถึงแพรวาได้บอกว่าปลาอยู่ประเทศลาวมันแพงการที่เฮาบ่ได้กินปลานี่มันเฮ็ดให้เฮาฉลาดน้อยทุกคน อันนี้ก็เป็นเฉพาะบางคนนะบ่ได้เป็นเบิดทุกคนเด้อแพรวาบ่ได้เหมารวมทุกคนเป็นเฉพาะคนที่มาคอมเมนต์ด่าแพรวาอันนั้นเนาะแสดงว่าบ้านเพิ่นบ่มีปลาบ้านแพรวามีปลานะทุกคนแต่ว่าก็แพงก็พอซื้อกินได้เพราะว่าอ่ามันอยู่ท่าเซเนาะทุกคนเพราะมันอยู่ท่าเซแล้วเราก็สามารถหากินในแม่น้ำเซโดนได้นั่นเองแต่ว่าคนที่มาคอมเมนต์สงสัยเพิ่นบ่ได้กินปลานะทุกคนสงสัยเพิ่นอยู่บนเขาบนดอยต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะที่ใช้คำว่าอยู่บนเขาบนดอยอยู่บนเขาบนดอยบางบ่อนนี่เพิ่นยังมีความเจริญมีความคิดที่สร้างสรรค์กว่านี้บ่แม่น เอ อาร์ อิหยังคนลาวนำกันมาเตือนแต่ก็มาคอมเมนต์ด่าต่างๆนานานะทุกคนโดยเฮาเห็นแจ้งอ่ารู้แจ้งเห็นจริงเรื่องบางอย่างที่คนไทยเขาเว้าก็หาว่าเฮาอวยหาว่าเฮาลืมชาติตัวเองลืมกำเนิดตัวเองข้อยถามเจ้าแหน่คันข้อยลืมชาติตัวเองลืมบ้านเกิดตัวเองข้อยสิมาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยเลยกระตือรือร้นหาเงินส่งให้พ่อให้แม่บ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอันนั้นอันนี้ข้าวยากหมากแพงนั่นนี่คันลูกบ่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยสิเอาหยังกินกัดก้อนเกลือหันบ่หันบ่เอิ้นว่าลูกที่ทดแทนบุญคุณแม่โดยการที่แหนเนื้อแหนหนังพ่อแม่กินหันบ่บ่ไปหาเฮ็ดงานบ่ไปหารับจ้างรับโพยบ่นอนกินให้พ่อแม่เฮ็ดนาเลี้ยงหันบ่อันนั้นข้อยบ่ขอเอานำเด้อข้อยยอมเป็นลูกเนรคุณโดยการที่มากระตือรือร้นหาเฮ็ดงานเฮ็ดการส่งเงินส่งคำให้พ่อให้แม่โดยการที่พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่าข้อยสิบอกให้เจ้าคิดดีๆก่อนสิมาคอมเมนต์ด่าข้อยว่างัวลืมตีนลืมกำพืดลืมชาติถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองอะหวายเนาะทุกคนแบบอารมณ์มันขึ้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเหลือใจแฮงเนาะคิดได้แนวใด เห็นแล้วก็มันแบบมันใสนะทุกคน ข่อยสิบอกให้นะ ขนาดว่าข่อยมาประเทศไทยข่อยบ่ได้ใช้เงิน ลาวแท้ๆข่อยยังถือเงินลาวขึ้นมา ถือขึ้นมาเฮ็ดหยัง เพราะถือขึ้นมาเป็นขวัญธง ให้ฮู้ลึกน่านึกถึงเสมอนะทุกคน ต่อให้เงินตัวเองสิเฟ้อขนาดใด แต่เฮาก็ยังมีสกุลเงินลาวติดโตไว้ เพราะว่าถิ่นกำเนิดเฮาก็คือ ลาวทุกคนสิว่าลืมชาติลืมกับพืชได้แนวใด ทั้งที่เอาขึ้นมาประเทศไทยนี่มันใช้หยังบ่ได้เลยเนี่ย มันบ่แม่นน้อยๆได้ แสนกว่าพุ่นขึ้นมาเฮ็ดหยังแล้วก็ญ้อนว่าเฮาถือเนาะถือแม้กระทั่งใบห้าร้อยกีบใบสองร้อยกีบ เสียดายบ่มีใบห้าสิบกีบนะทุกคนถ้าฮู้ว่ามันจะเป็นจั่งซี้โอ๊ยตอนสมัยยังน้อยเก็บไว้แล้วก็ดี ตอนที่เพิ่นเอาไปใส่อ่าขันหมากเบนเนาะทุกคนหรือว่าใส่ขันอิหยังเฮ็ดต้นเนาะเฮ็ดต้นเฮ็ดตอลงวัดลงวานะทุกคนมันสิมีใบห้าร้อยกีบใบห้าสิบกีบนะทุกคนใบซาวห้ากีบสมัยแต่ก่อน ปัจจุบันนี่บ่มีแล้วหาบ่เห็นแล้วเด้พี่น้องเอ้ยมันเบิดได้สูญพันธุ์หรือเปล่าก็บ่ฮู้ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนอาจสิบ่ได้สูญพันธุ์ดอกแต่ว่า มันบ่เห็นเนาะเห็นตั้งแต่ตอนที่แพรวายังจำความได้นะทุกคนน่าสิเรียนอยู่ห้องปเท่าใดปหนึ่งละมั้งกำลังจำความได้อายุ ห้าหกปีเนาะ กำลังเริ่มจำความได้นะทุกคนเห็นสมัยแต่ก่อนหลาย ปัจจุบันนี้คือบ่มีแล้วหาบ่มีแล้วเนาะทุกคนหาบ่เห็นได้แหละ แพรว่าหาบ่เห็นนะแต่บ่อนอื่นเห็นหรือบ่บ่ฮู้เนาะอันนี้บ่สิเอิ้นว่าคนลืมชาตินะทุกคน คนที่เว้าหั้นแหละอาจสิลืมชาติลืมกับผืนตัวเองบ่แนมเบิ่งความเป็นจริง ปัจจุบันนี้เงินมันเฟ้อขนาดใดล่ะ คงสิให้บอกว่าเงินบ่เฟ้อเจ้ากล้าเว้าไปแล้วว่าเงินบ่เฟ้อเงินมันก็เฟ้อเรื่องจริง อ้าวเฮาก็เว้าเรื่องความเป็นจริงโซเชียลเพิ่นก็เอาลงอยู่ อ่าหนังสือพิมพ์ลาวก็เอาลง ข่าวสารของลาวก็เอาลงว่าเงินมันเฟ้อการที่เฮาเว้าแบบนี้ก็หาว่าเว้าเกินไปว่าแนวนั้นบ่อยากให้คิดนะทุกคนเอาคนที่มาด่านี่คือเรื่องจริงแล้วทำไม ถึงบอกว่า ย่างตลาดเห็นปลาราคาถูกก็บอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะทุกคนชื่นชมอวย ปลาคนไทยแท้ๆยังบอกว่ามันถูก เพราะว่ามันถูกจริงๆทุกคนพอค้าเพิ่นมาขายเพิ่นก็บอกว่าเออลดแลกแจกแถมเนาะทุกคนเพราะว่าอย่างเช่นน่ะ ถ้าเราไปแต่หัววันน่ะ ราคามันก็จะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อ่าจะอาจจะบ่ได้ลดอย่างเช่นอ่ะห้าสิบบาทก็ลดลงมาสี่สิบหรือว่าสี่สิบห้าหรือว่าสอง สองจาน เก้าสิบหรือแปดสิบอะไรประมาณนี้นะทุกคนถ้าเอาสองจานก็แปดสิบแต่ถ้าเอาจานเดียวก็ห้าสิบ คนเฮานะทุกคนต้องรู้จักการตลาดทุกคน ถ้าไม่รู้จักการตลาดจะทำงานค้าขายไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เป็นแม่ค้า เลย แต่รู้ว่าการค้าขายเนี่ยมันต้องมีหยด มันต้องมีลดหย่อนผ่อนคลาย ฮู้บ่มันคือเรื่องจริง อันนี้ เอ ไอ ยังก็เว้ายังก็มีแต่หาว่าลืมชาติลืมกำพืดของตัวเองนะคะ ให้คิดดูดีๆ คือบอกเลยถ้าเป็นผลไม้นะ ขอถามหน่อย ผลไม้เนี่ย ที่บ้านเจ้าได้บ่ โลละ สิบห้าพันกีบบ่มี แต่นี่คือโลละสิบห้าพันกีบแถมได้แต่หน่วยใหญ่ๆแถมหวานอีกต่างหากนี่เบิ่งนี่ อันนี้เบิ่งเบิ่งคักๆนี่ข่อยสิให้เจ้าเบิ่งเด้อที่เจ้าสิมาเว้าให้ข่อยหั้นนะให้เจ้าเบิ่งคักเบิ่งเต็ม <laughs> สอง ตาโอ้ยขอโทษนะทุกคน คือวันนี้อารมณ์ร้อนนะ พูดไม่พอเลยทุกคนขนาดอารมณ์ร้อนนะพยายามยิ้มแย้มแจ่มใสไม่อยากให้ตัวเองต้อง มีความกดดันไปมากกว่านี้นะทุกคนคือแบบเลือใจแห้งมาโหโมโหให้คนที่คอมเมนต์ว่าเพว่านะทุกคนคือแบบเออเป็นคิดเนาะคิดเบิงไตร่ตรองเบิงดีๆนะทุกคนเราไม่ควรดูถูกคนอื่น แพรวาเว้าจริงๆนะทุกคนแพรวาบ่เคยคอมเมนต์ด่าหรือว่าเหยียดผู้ใดเลย ตั้งแต่ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าไปเจอเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆก็ไม่เคยคอมเมนต์ด่าใคร เพราะเรา ไม่เอาคนอื่นมาตีรวมกับตัวเอง บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งแค่นั้นจบนะทุกคนเลื่อนผ่านไปโลด อย่าซุมาเบิ่งอย่าซุมาคอมเมนต์เพราะให้จะปวดประสาทอย่าซุมาเบิ่งเพราะให้จะสะเทือนจิตใจ แล้วคนที่บ่มักนะทุกคนโอเคเด้อ คลิปนี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ของน้องแพรวาเด้อทุกคำเว้าคำจานะทุกคนบ่ม่วนก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆเด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งเนาะชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้นะทุกคนก็ สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะทุกคน อันนี้ก็คือเว้าเรื่องลาวเฉพาะคนลาวบางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะทุกคน อันนี้คือบ่เหมารวม มันจะมีบางคนที่เพิ่นบ่ค่อยได้กินปลาอ่าความคิดบ่ค่อยสร้างสรรค์นั่นเองนะทุกคนหรือว่าเพิ่นบ่ค่อยได้กินปลาหรือเปล่าหรือว่าเพิ่นบ่มักกินปลาก็บ่ฮู้นะทุกคนถึงบ่ฉลาดว่าโลกนี้มันกว้างไปขนาดใดล่ะเนาะเทคโนโลยีมันไปฮอดไสแหละต้องเปิดใจให้กว้างนะทุกคน ถ้าเปิดใจรับบ่ได้ก็บ่ต้องฟังบ่ต้องเบิ่งแค่นั้นเองนะทุกคนจังสิบ่ได้มาต้องคอมเมนต์ให้คนอื่นเขาเสียหาย เสียสุขภาพจิตนะทุกคนพยายามแล้วแต่ว่าเห็นแล้วหลายหลายข้อความหลายบรรทัดเหลือเกินทุกคนอดบ่รนทนบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยเอามาเว้าเนี่ยเนาะ โอเคเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ขอลาจบแค่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อไปแล้วสวัสดีค่ะ